ข้อดีนะครับของการฝังลึกกลบตื้นร่องลึก อันดับแรกคือฝังลึกนะครับ ฝังลึกนี่เขาจะสามารถสู้แล้งนะ อ้อยข้ามแล้งจะสู้แล้งได้ดีกว่าฝังตื้น ส่วนกลบลึก เอ้ย กลบบางนะครับ กลบท่อนอ้อยนี่บางนะ ข้อดีของเขาก็คือเขาจะแตกลูกเร็วนะ แตกหน่อเยอะนะครับ ทำให้เราได้ลำต้นที่เยอะกว่าปกตินะ ส่วนร่องลึกนะครับ ร่องลึกนี่จะเหมาะกับคนที่ใช้ เขาเรียกอะไร ใช้ชุดหนวดกุ้งนะครับ เพื่อดูแลหญ้านะ ใครที่ไม่ชอบใช้ยาคุมนะ ลดต้นทุนในการใช้ยาคุม เลือกที่จะใช้ชุดหนวดกุ้งนะครับ มาดูแลรักษาหญ้านะ เวลาเราวิ่งชุดหนวดกุ้งเนี่ยเขาจะตบนะครับ ตบดินข้างๆเนี่ยเข้ามาถมร่องอ้อย ร่องอ้อยให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ มันก็จะกลายเป็นเรากลบท่อนอ้อยลึกเป็นปกตินะครับ สามารถวิ่งกลบเอา สาดเอาดินรอบร่องอ้อยเนี่ยมากลบจนมันเสมอกันได้นะ สำหรับใครที่ชอบลดต้นทุนในการลดยาคุม ลองเอาไปใช้ดูครับสูตรนี้